โอเคมาต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะตอนนี้เรากำลังจะแทนค่า x เพื่อหาค่า y นะคะ พอเราแทนเสร็จแล้วเนาะเราก็จะได้คู่อันดับออกมา แล้วแต่ว่าเราอยากได้เยอะอยากได้น้อยนะอ่าถ้าเราแทน x ออกมาเป็นสามตัวแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ y ออกมาสามตัวเช่นเดียวกัน ซึ่งแปลว่าเราก็จะได้คู่อันดับออกมาทั้งหมดสามคู่อันดับนะคะ แต่มันก็เพียงพอนะคะที่จะสามารถมองเห็นแนวโน้มของกราฟว่ามันจะไปในทิศทางใดนะคะ แต่บางทีถ้าหนูอยากได้เยอะกว่านี้หนูเอาสักสิบคู่ได้ไหมครู เอายี่สิบคู่ได้ไหมครูได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการเห็นแนวโน้มของกราฟเราก็แทนแค่นี้ ซึ่งครูบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่านะคะ การแทนค่า x เนี่ยนะคะ ตัวแทนที่ดีนะคะ ตัวแทนที่ดีควรจะเป็นตัวที่เป็นลบด้วยนะคะจำนวนที่เป็นลบด้วยจำนวนที่เป็นศูนย์ด้วย แล้วก็จำนวนที่เป็นบวกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ถามว่าจำเป็นจะต้องห่างระยะห่างเท่ากันไหมก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าการคำนวณมันก็จะง่ายนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นถ้าเรากำหนดแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นลบสองศูนย์สิบอย่างเงี้ยได้ไหมครูลบสองศูนย์แล้วก็สิบได้ไหมได้นะคะ หนูจะเอาลบห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งได้ไหมครูได้นะคะ ได้หมดค่ะ กราฟมันก็จะออกมาหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนักเรียนนะคะ มันจะออกมาเหมือนกันหมด มันจะตัด x ที่เดียวกันตัด y ที่เดียวกันเลย ถ้าหนูทำถูกต้องทุกกระบวนการนะคะโอเค มาดูค่ะ ครูจะแทนค่าค่ะ ในข้อนี้คือคุณครูเขาแทนค่า x ให้แล้วนะคะ เขากำหนดค่า x ให้เราเลยก็คือลบสองศูนย์สอง เพราะว่าในตอนแรกๆเราอาจจะงงว่าหนูจะต้องกำหนดตัวไหนอะครูนะคะ เขาก็กำหนดตัวง่ายๆ นักเรียนกำหนดง่ายกว่านี้ก็ได้ก็คือลบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวที่ง่ายๆก็คือลบหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ได้ ลบห้าศูนย์ห้าได้ไหมครูได้ ลบสิบศูนย์สิบได้ไหมครูได้ แต่เวลาแต่เวลาแทนให้คำนึงถึงตอนจะวาดกราฟด้วยว่าเราจะสร้างสเกลได้ถูกต้องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเขาก็เลยนะคะ คุณครูก็เลยพิมพ์มาแบบนี้เลยว่าให้ x แทนลบสองศูนย์สองนะคะ จากนั้นเราก็มีหน้าที่ค่ะ เรามีหน้าที่นำนะคะนำ x เนี่ยนะคะ ทั้งสามตัวเนี่ยไปแทนค่ะ x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่สอง x ตัวที่สามค่ะ ไปแทนลงในสมการ ซึ่งมันเป็นสมการเดียวกันนะแต่เราแทน x ลงไปไม่ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ ก็คือแทน x ทั้งสามตัวลงไปนะคะ แต่ว่าเราต้องหาทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะ หาเสร็จแล้วก็เราจะได้ค่า y ออกมานะลูกนะครูจะแทนค่า x นะคะ x ตัวแรกที่คุณครูเขาพิมพ์ให้มาก็คือลบสองค่ะ ถ้าคุณครูเขาไม่ให้มาเราก็สามารถที่จะแทนได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วแต่เราว่าจะแทนตัวอะไร ตัวแทนที่ดีควรจะมีทั้งลบทั้งศูนย์และทั้งบวกนะคะอ่าครูแทนลงไปก่อนตัวที่สามก็คือเลขสองค่ะลงไปจากนั้นครูก็จะได้ นะคะตัวที่หนึ่งค่ะตัวที่หนึ่งตัวนี้นะอ่าสามคูณลบสอง ได้ ลบหก ลบหกไปบวกสองจะได้ ลบสี่ค่ะ อ่าต่อไปสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ค่ะตัวนี้นะสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้ สองค่ะ ต่อไปนะคะ x ตัวที่สามจะทำให้ y เป็นอะไรนะสามคูณสองคือหก หกบวกสอง เป็นเท่าไหร่คะเป็นแปด นะคะแปลว่าครูได้คู่อันดับมาทั้งหมดสามคู่อันดับด้วยกันนั่นก็คือ คู่อันดับที่หนึ่งนะคะนี่ไงนะคะคู่อันดับนี้ค่ะคู่อันดับลบสองลบสี่ค่ะ คู่อันดับที่สองก็คือนี่ไงนะคะ ศูนย์ สองค่ะต่อไปนะคะคู่อันดับนี้ค่ะสอง แปดค่ะ ได้ครบสามคู่อันดับนะคะแปลว่าถ้าครูได้สามคู่อันดับครูจะต้องได้ จุดทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะคะครูจะเรียกว่าไฝแล้วกันนะครูจะได้ไฝทั้งหมดสามไฝนะคะในระบบพิกัดฉากนั่นเองทีนี้เราก็มีหน้าที่นะคะ ไปเขียนระบบพิกัดฉากดูรอเลยนะคะว่าเอ๊ะฉันจะต้องเติมคู่อันดับนี้ลงไปยังไงนะคะคู่อันดับนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องจุดลงตรงตำแหน่งไหนนะคะในกราฟเพราะเราเรียนมาแล้วนะคะในในรายวิชาพื้นฐานเนาะอ่ะครูก็นักเรียนก็มีไม้บรรทัดนะลูกแต่ว่าในในโปรแกรมครูมันไม่มีไม้บรรทัดนะคะมันก็อาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะคะมันจะไม่สวยนะคะแต่ของนักเรียนเนี่ยจะต้องใช้ไม้บรรทัดหรือสันตรงนะคะใช้บัตรนักเรียนใช้อะไรก็ได้นะคะที่มันสามารถทำให้เส้นมันเป็นเส้นตรงได้นะคะอ่ะครูเช็คก่อนแล้วกันนะคะก่อนอื่นจะวางจะวาดกราฟยังไงก็ตามแต่นักเรียนจะต้องเช็คก่อน ว่าฉันจะใช้อะไรบ้างนะคะอันนี้ครูจะใช้อะไรบ้างนะคะครูใช้ x ที่อ่ะ x เป็นลบสอง ศูนย์ สอง ส่วน y เนี่ยนะคะครูใช้ลบสี่ สองแล้วก็แปดแปลว่า จตุภาคหนึ่งกับสองนะคะเดี๋ยวเขียนจตุภาคให้ดูก่อนนี่คือจตุภาคที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่นะคะ ถ้าจำไม่ได้นักเรียนจำคำว่า บนขวา ทวนเข็ม นะคะนักเรียนก็จะจำได้ขึ้นใจเลยว่าอ๋อมันเริ่มจากภาคที่หนึ่งตรงไหนคะตรงบนตรงข้างบนขวานะคะบนขวาก็คือตรงนี้นะคะบนขวาแล้วมันไปทางไหนต่อคะมันไปตามทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะก็จะเป็นสอง สามแล้วก็สี่ค่ะนี่ นะคะจำให้ได้นะทีนี้ มัน แกนกราฟของครูมันก็จะไปหนักนะคะที่จตุภาคที่หนึ่งกับสองเพราะว่าแปดมันก็จะอยู่สูงหน่อยนะคะแต่ลบสี่มันก็อยู่ไม่สูงเท่าไหร่นะคะเวลาวาดครูก็ นักเรียนก็ วางแผนก่อนแล้วกันนะคะไม่งั้นก็อาจจะต้องลบทำใหม่นะเสียเวลานะคะ พยายามลากนะคะคิดว่ามันตรงแล้วกันนักเรียนนะของนักเรียนต้องตรงนะลูกอ่าของนักเรียนต้องตรงนะคะ จากนั้นครูก็วาดแกน y นะคะแกน y โอ้ไม่ตรงแล้วเบี้ยวแล้วโอ้เบี้ยวแล้ว คิดว่ามันตรงแล้วกันนะลูกคิดว่ามันตรงนะ คิดว่ามันตรงนะคะจากนั้นครูก็ใส่แกน x ใส่แกน y นี่คือรายละเอียดที่หนูจะต้องใส่นะคะใส่ไป นะคะส่วนตรงกลางก็คือจุดกำเนิดนะคะนั่นก็คือจุดศูนย์ศูนย์นั่นเองนะคะจุดกำเนิดใส่ไป นะคะแกน x ครูใช้อะไรบ้างนะคะย้อนกลับมาดูแกน x ครูใช้ลบสองศูนย์สอง นะคะแกน x ครูใช้ลบสองศูนย์สองเพราะฉะนั้นครูก็เขียนลบสองศูนย์สองทีนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ครูมันเยอะ ครูขอใช้เป็นอ่าอันนี้ลบหนึ่งนะคะสองช่อง ถือเป็นหนึ่งหน่วยนะอันนี้ลบหนึ่งอันนี้ลบสองแล้วกันนะคะลบสอง ถ้านับสเกลนะคะ ถ้าหนูนับสองช่องต่อหนึ่งหน่วย อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเท่ากันนะคะ นี่ไม่ใช่ว่าซ้ายซ้ายมือหนูจะใช้สามช่องขวามือหนูจะใช้ห้าช่องไม่ได้นะถ้าหนูใช้หนึ่งช่องก็ต้องหนึ่งช่องเท่ากันสองช่องก็ต้องสองช่องเท่ากันไม่งั้น ต่อให้หนูคำนวณออกมาได้ถูก ก็ตาม แต่จุดที่หนูได้มันจะไม่เรียงเป็นเส้นตรง นะคะมันจะเบี้ยวทีนี้พอเส้นมันเบี้ยวปุ๊บคุณครูเขารู้ทันทีว่าหนูทำผิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหนูทำผิดแน่ๆเลย นะคะอาจจะคำนวณถูกแหละแต่ว่าใส่สเกลไม่ถูกนะคะใส่สเกลนี้ไม่ถูกเห็นไหมครูพยายามนับเลยอ่ะหนึ่งช่องนะคะก็คือลบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สองช่องเป็นลบหนึ่งอีกสองช่องก็เป็นลบสองนะคะอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ สองช่องได้หนึ่งสองช่องได้สองนะคะนับเท่าๆกันนะคะ ใครจะใช้สามช่องสี่ช่องได้หมดนะแต่สเกลต้องเท่ากันนะคะย้ำว่าต้องเท่ากันไม่งั้นเบี้ยวค่ะ โอเคไปที่ แกน y นะคะแกน y แกน y ครูใช้ข้างล่างก็คือลบสี่เอ่อครูขอใช้ หนึ่งช่องแล้วกันนะคะแกน x กับแกน y ก็แล้วแต่นะถ้าแกน x สองช่องแล้วแกน y หนึ่งช่องได้ไหมครูได้นะคะแต่ว่าแกน y เนี่ยถ้าเป็นแกน y เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแกน y ที่เป็นบวกแกน y ที่เป็นลบเนี่ย ก็จะต้องใช้ช่องเท่าๆกันเหมือนกันนะคะอันนี้ครูเลือกใช้หนึ่งช่องเพราะว่า มันจะใช้พื้นที่เยอะนะคะก็เลยใช้เท่านี้อ่ะ อันนี้เป็นลบหนึ่งลบสองลบสามอันนี้ลบสี่นะคะครูเขียนแค่ส่วนที่ครู จะใช้แค่นั้นนะ นะคะครูเขียนแค่แค่ส่วนที่ครูใช้นะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะครูเขียนแค่ส่วนที่ครูจะใช้นะคะสองอยู่ตรงนี้อ่ะหกอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะเขียนประมาณนี้แล้วกันนะ จะเขียนทั้งหมดเลยก็ได้นะคะไม่ว่าหรือเขียนแค่ส่วนที่จะใช้ก็ได้แต่ขอให้สเกลมันมาตรฐานนะลูก การนับช่องเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะระยะห่างต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันเบี้ยวแน่นอนย้ำไว้เลยนะว่าเส้นเบี้ยวแน่นอน ทีนี้ทำยังไงนะคะหนูก็นำคู่อันดับค่ะนำคู่อันดับนะคะมาแทนนะเอามามาลงในระบบพิกัดฉากของเราคู่อันดับแรกก็คือลบสองลบสี่หมายถึง x เป็นลบสองค่ะ x เป็นลบสองก็อยู่แถวๆนี้นะคะแล้วก็ y เป็นลบสี่ค่ะ นะคะ y เป็นลบสองเอ้ย x เป็นลบสอง y เป็นลบสี่ก็อยู่ตรงนี้ไงครูนี่ เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย x เป็นลบสอง y เป็นลบสี่เห็นไหมคะนี่คือคู่อันดับลบสองลบสี่หนูก็เขียนกำกับให้คุณครูด้วยนะคะ บอกคุณครูด้วยว่าอันนี้คือเท่านี้นะต่อไปคู่อันดับที่สองก็คือศูนย์ สองค่ะ ศูนย์ก็คือ x อยู่ตรงกลางเลยศูนย์ สอง y เป็นสองก็คืออยู่ข้างบนนี้ครูเนี่ยทับบนเส้น y นี้เลยนะคะทับไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะสกปรกนะ ทับไปเลยนะคะนี่ ก็ได้คู่อันดับออกมาเป็นศูนย์ สองค่ะครู ต่อไปคู่อันดับสุดท้ายก็คือคู่อันดับสอง แปดนะคะคู่อันดับสอง แปดก็คือ x เป็นสอง y เป็นแปดนี่ขึ้นมาตรงนี้นะคะนี่มา อ๋ออยู่ตรงนี้ค่ะครูชึบๆนะคะตรงนี้ก็คือคู่อันดับสอง แปดค่ะครูเห็นไหมคะถ้าทำถูกต้องครบถ้วนทั้งหมดนะคะ หนูก็จะได้กราฟที่เป็นเส้นตรงแน่นอนค่ะ สามารถเอาบรรทัดทาบแล้วก็ลากได้เลยนะคะแต่ของครูจะไม่ตรงว่าของครูไม่มีบรรทัดนะคะ มันจะต้องทับจุดตรงนี้พอดีนะคะแล้วก็กรุณาใส่ชื่อกราฟด้วยนะคะกราฟนี้ชื่อว่าอะไรคะ y เท่ากับ สาม x บวกสอง ค่ะเอามาจากไหนคะเอามาจากโจทย์นะคะเนี่ยเอามาจากนี้นะคะ ก็เขียนให้เขาด้วยซึ่งจะเขียนที่ บริเวณไหนของกราฟก็ได้นะปลายแกนท้ายแกนหรือว่าระหว่างแกนก็ได้นะคะให้มันมองเห็นนะคะแต่ว่าไปเขียนไปเขียนห่างขนาดนี้ก็ไม่เอานะไปเขียนห่างขนาดนี้ก็ไม่เอานะคะใกล้ๆนะคะเอาใกล้ๆแกนนะคะนะคะทำถูกทุก รายละเอียดนะคะทุกอันก็สามารถ จะเห็นว่าสมการนี้นะคะแกนนี้แกนนี้มันเป็นเส้นตรงอย่างแน่นอนนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่หนึ่ง หนูคำนวณผิด เส้นของมันยังไงก็เบี้ยว หรือสองคำนวณถูกแล้วครูแต่หนูใส่จุดคู่อันดับผิดมันก็เบี้ยว สามคือถ้าหนูใส่จุดคู่อันดับถูกแหละแต่ว่าหนูนับช่อง นะคะนับช่องเพื่อใส่ตัวเลขเนี่ยนะคะไม่เท่ากัน ฝั่งนี้หนูหนูนับสามช่องอะครูแต่ฝั่งนี้หนูนับสองช่องมันก็เบี้ยวค่ะเพราะฉะนั้นต้องถูกทุกขั้นตอนต้องถูกทุกขั้นตอน โอเคเอาข้อข้อนี้เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย